ดีครับ น้องจูดี้ น้องจูดี้ น้องบัดดี้ แม่เรียกหนูจูดี้ได้ไหมอ่ะ วันนี้ดูพ่อใหญ่นะ แม่ไปธุระทางข้างนอกเด้อใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะ ครึ่งวันเลยนะลูก ดูพ่อใหญ่เด้อนะ พูดไม่ได้ก็เอามือดูนะ เอาตาดู เอาขาดูเด้อลูกเด้อ เป็นหูเป็นตาให้แม่เด้อลูก เด้อ แม่ฝากพ่อใหญ่ด้วยนะ นะครับ นะ คนเก่ง ตาใสๆของแม่ ตาใสๆของแม่เอ้ย ตื่นตั้งแต่ตี 4ก็ตื่นตามค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฝากเอ็นดูน้องดี้หน่อยนะคะ นะคะ ฝากมองดูน้องบัดดี้ด้วยนะคะ น้องจูดี้ด้วยนะคะ นะคะ ขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะเข้ามาห้องแม่ แม่หนูบัดดี้เนาะลูกเนาะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์เด้อนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวแม่เริ่มถูบ้านไว้ก่อนเอาผ้าลงเครื่องเนาะ แล้วหนูดี้ก็ดูพ่อเนาะ ดูพ่อแทนแม่เนาะลูกเนาะ แม่ทำกับข้าวตั้งไว้ โอเคนะคะ ฮีโร่ประจำบ้านเนาะ นั่นน่ะ อย่างนั้นน่ะ เรื่องยืนนี่ขอให้บอกค่ะ ยืนได้นานมาก ยืนได้นานมากมาก คือการยืนนี้ก็คืออยากให้อุ้มนะคะ เธออยากให้อุ้